แม่ยังทันได้อาบน้ำนะเนี่ย สวัสดีค่ะ นั่นน่ะก่อนไปโรงเรียนสาวน้อยประจำบ้าน ก่อนไปโรงเรียนนะคะ ตอนเช้าๆค่ะ เดี๋ยวพ่อบ้านจะขึ้นไปส่งหน้าปากซอยค่ะวันเนี้ย เอปเปิล look honey look cookie ณลินเตรียมตัวไปโรงเรียนส่วนน้องหมา <laughs> นอนแผ่เพเยอเลย โอ้ยคักหลายแต่ละวีแต่ละวัน <laughs> Bacon not for you Cookie that for Apple that for Nalin โอ้ยคักหลายสองพี่น้อง ก่อนไปโรงเรียนค่ะ
Hello, Fat. Hello, Fatty. Hello, Fatty.
นั่นน่ะสองพี่น้องกัน
No, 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 no. Cookie. Mommy, can you charge this?
Yes, my love. My dear, have fun.
Bye, Cookie. Bye, dog.
Window, Cookie, window. Go, window. แต่ละเช้าของน้องหมาคุกกี้หลังแอบส่องพี่ไปโรงเรียนค่ะ จะประมาณเนี้ยค่ะ แต่ละวี่แต่ละวัน แต่ละเช้า
Wait, how do you know the science?
And your sister knew his daughter. I saw when she was in high school.
He has a daughter?
Yeah.
Okay.
I think she's adopted or something.
Wait, she's adopted?
I think so.
That April 19 go already. Bye. Look at that.
Where are they?
The fun over there.
Okay.
Let school bus go first.
Now you gotta go up and wait at the door. And you gotta use the app, which I don't.
You know why my teacher was standing there?
Just watching the kids.
Go!
Warming up my hands.
Was it funny how I went on for
Yes, hilarious.
What?
Hilarious.
มาค่ะ มามาวันนี้เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดง่ายๆนะคะ ผัดมักกะโรนี chicken ไก่เนาะค่ะบรอกโคลีค่ะ แครอทค่ะ เดี๋ยวให้ดูกัน ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ แค่นี้ก็เสิร์ฟได้แล้วนะคะ เนี่ย เสิร์ฟได้แล้วค่ะ เห็นไหมเฮ้ยเดี๋ยวขอตัวเสิร์ฟอาหารเย็นก่อนเนาะค่ะ วันนี้เอาง่ายๆค่ะ เอาง่ายๆ ตามใจแม่บ้านค่ะวันนี้ นี่เลยจ้า อาหารเย็นง่ายๆค่ะ มีเส้นพาสต้าแล้วก็มีแครอทแล้วก็มีบรอกโคลีแล้วก็มีข้าวโพด มีไก่นะคะ หอม แค่นี้ก็เสิร์ฟได้แล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ง่ายแม่นบ่เรียบร้อย หอม หอมมากเลย ไปแล้ว เสิร์ฟแล้ว ดูบ้านแม่ปาง อันนี้เป็นการบ้านนะลิน อันนี้เป็นคูปอง ยังทันได้จัดดูค่ะว่ามีอะไรเซลล์มั่งวันนี้ ก็มีเนี่ยค่ะ มี ShopRite ShopRite แล้วก็ตัวนี้ก็ Stop and Shop เดี๋ยวขอดูแล้วค่อยจะเก็บนะคะ ขอดูให้เรียบร้อยว่ามีคูปองอะไรที่น่าสนใจบ่ แล้วก็จะเอาไปรีไซเคิลค่ะ เสิร์ฟอาหารเย็นก่อนจ้ะ โอ้ บรรยากาศยามเย็น พาน้องหมาออกมาเดินหลังอาหารเย็นค่ะ บรรยากาศดีดี บรรยากาศหนาวเย็นลมวอยๆค่ะเพื่อนๆค่ะต้นดอกมงดอกไม้ก็เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ดาวรุ่งดาวเรืองก็ไปหมดแล้วค่ะ แห้งหมดแล้วค่ะ เหลืออยู่อันเดียวเนี่ยค่ะ สีม่วงๆนี่ทนหนาวได้ค่ะ บรรยากาศณเวลาเนี่ย บรรยากาศณเวลานี้ ดูต้นมงต้นไม้ เดือนหน้ากะร่วงหมดแล้วนะใบไม้เนี่ยค่ะ เดือนหน้าก็ร่วงหมดแล้วค่ะ ตรงจุดนี้กำลังเปลี่ยนสี กำลังสวยเลย โอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากคลิปต่อๆไปของแม่ปางและน้องณลินด้วยค่ะ ไปแล้วกับบรรยากาศที่หนาวเย็น ฤดูใบไม้ร่วง เดือนแห่งฮาโลวีนแล้ว เดี๋ยวแม่บ้านจะเอา พวก ตกแต่งหน้าบ้าน สำหรับวันฮาโลวีนลงมาจัดแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบาย